ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมพูดเรื่องเมื่อหมอไม่รู้ วันนี้เรามาลองดูกันว่า เมื่อคนไข้ทำการบ้านมาเยอะ อ่านมาเยอะ หรือรู้มาเยอะเนี่ย มันเกิดอุปสรรคต่อ mindset ยังไง หมอวินัยครับ เจอกันใหม่เช้าวันอาทิตย์กับพอดแคสต์อยากหายป่วย ทำยังไงให้เราหายป่วย นอกจากจะได้หมอที่ดี ยาที่ดี การตรวจที่ดีแล้ว คือการปรับ mindset หนึ่งในปัญหาที่ผมมองและพบ อยู่อย่างต่อเนื่องและอาจจะมากขึ้นเรื่อยๆ นะฮะ ก็คือปัญหาเมื่อคนไข้อ่านมาเยอะ หรือทำการบ้านมาเยอะ จึงทำให้แนวทางการปฏิบัติของแพทย์ ดูน้อยหรือดูไม่ตรงตาม ข้อมูลที่ผู้ป่วยอ่านมา เมื่อเกิดปัญหาเหล่านี้เราจะแก้ยังไง เพราะสุดท้ายแล้วผู้ป่วย เกิดอาการหรือเกิดภาวะไม่พอใจขาดความมั่นใจ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปหลายๆคลิปนะฮะ ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าการรักษาเนี่ยคือศิลปะ การรักษาอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมา เพราะแต่ละคนแต่ละร่างกาย มีอาการแสดงไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้น ยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ อย่างถูกวิธี เป็นแหล่งข้อมูลในการ educate หรือให้ความรู้กับเรา นะครับ ให้เราตื่นรู้ให้เราทันสถานการณ์ แต่ปัญหามันอยู่ที่ เส้นด้ายอันหนึ่ง ว่าแค่ไหนคือพอ หรือเมื่อไหร่คือ เวลาที่เหมาะสมนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเลยก็แล้วกัน เรามาเริ่มด้วยคนไข้ ไอเรื้อรังของผมก่อน ไอเรื้อรังเนี่ย มาปรึกษา อ่านมานะครับ มีไฮไลท์หรือมีข้อคิด แล้วว่าอ่านมาเนี่ยหมอจะต้องหาประมาณนี้ จะต้องส่งตรวจประมาณนี้อ่ะคนไข้รายนี้เป็นผู้หญิงวัยออฟฟิศ ก็ไอเรื้อรังนะครับ แล้วก็มีเจ็บชายโครง อ่านมา ก็จะกังวลเรื่องอะไรครับอ่ะเวลาเราอ่านมาเนี่ย เวลาเรา search ใน Google เนี่ย หรือ search ในอินเทอร์เน็ต ไอเรื้อรัง สาเหตุ ถ้ายิ่ง search ภาษาอังกฤษ ผมไม่รู้ภาษาไทยนะฮะ แต่ว่าถ้าเปิดภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะเจอโรคมาประมาณ 10 โรค เกิดอะไรขึ้นครับ เราก็อ่านทีละโรค อ่านทีละโรคเลยครับ พออ่านทีละโรคปุ๊บ ติดตามมากที่สุดคือโรคอะไรฮะ 1 โรคร้ายแรง เช่น มะเร็ง อย่างเงี้ย ติดตา ร้อยละร้อยเลยฮะ คนไข้ที่มาคือ กังวลเรื่องโรคร้ายก่อน แล้วก็ โรคเบาๆเนี่ย เรามักจะมองข้าม นะครับ เราไปอ่านโรคแปลกๆ โรคแรๆนะครับ พอมาถึงแพทย์ปุ๊บสิ่งที่คนไข้ก็ถามเลยครับหมอ ผมก็ถามมีอะไรกังวลอะไรครับกังวลว่าไอเรื้อรังจะสัมพันธ์กับมะเร็ง ยิ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์หมอ ที่ผ่านมาใช่ไหมครับที่น้องหมอเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก็จะเกิดปรากฏการณ์คนไข้ก็จะแห่กันมาโรงพยาบาลเยอะนะครับก็มาปรึกษาว่ากลัวเป็นมะเร็งกลัวเป็นมะเร็ง หมอช่วยตรวจให้หน่อยสิครับ พอหลังจากซักประวัติแล้วตรวจร่างกายแล้ว ผมบอกลองเอายาไปกินดูไหมครับจากการซักประวัติของคุณเนี่ยน่าจะเป็นหลอดลมอักเสบเพราะมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับไอสัมพันธ์กับ การติดเชื้อนะครับตอนนี้ลักษณะไอเข้าได้กับการติดเชื้อลองเอายาไปกินดู คนไข้ไม่พอใจ ถามคือไม่พอใจเพราะอะไรรู้สึก หมอไม่ได้ตรวจละเอียด ไม่ได้ตรวจละเอียดแปลว่าอะไร หมอไม่ได้เอ็กซเรย์ปอดนะครับหมอไม่ได้ดูเลยว่า มีก้อนหรือมีอะไรหรือเปล่า นะหนูอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้นะครับ ก็โอเคก็เข้าใจเจตนาเขาได้ครับ ก็ส่งไปเอ็กซเรย์ปอด พอเอ็กซเรย์ปอดเสร็จ เราก็พยายามอธิบาย คนไข้เขาไม่ได้ฟังเรานะเขานั่งจ้องอยู่ที่ภาพเอ็กซเรย์เนี่ย หมอ ผมก็บอกว่าเอ็กซเรย์ดูปกตินะครับ ไม่มีร่องรอยของการติดเชื้อลงปอดนะครับไม่มีก้อนไม่มีจุดอะไรที่เรากังวล เหรอคะ คนไข้ต่อเลยครับหมอคะเส้นนี้คืออะไรเริ่มละ อ๋อเส้นนี้คือเส้นเลือดของปอดครับเหรอครับมันปกติเหรอคะสองข้างขนาดนี้ เป็นไงครับ หมอคะและไอ้เงาเงาขาวๆนี่คืออะไร อ๋อนี่คือเงาหัวใจครับ มันปกติใช่ไหมครับปกติมันไม่ได้เป็นขนาดนี้อ๋อไม่ครับอย่างนี้ถือว่าปกติหมอคะแล้วเส้นนี้คืออะไรครับ เริ่มชี้เริ่มอะไรละ รู้สึกไงครับ นี่เป็นอย่างนี้เยอะนะครับในชีวิตจริง ผมก็บอกว่า เอาอย่างนี้นะครับ สาระสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ภาพเอ็กซเรย์เพราะว่า อันนี้ไม่ใช่เป็นบริบทที่จะสอนคุณดูภาพเอ็กซเรย์ แล้วก็ไม่ใช่เป็นขอบเขตที่สำหรับประชาชนควรจะรู้ นะครับเอ็กซเรย์นี่คือสำหรับแพทย์สำหรับผู้ปฏิบัติงานหน้างาน ถ้าผมจะต้องสอนคุณเอ็กซเรย์เนี่ยว่าภาพนี้คืออะไรเส้นนี้อย่างนี้ถือว่าปกติไหมมันไม่ใช่บริบทนะครับ คนไข้ก็เหมือนจะเข้าใจนะครับแต่ก็ยังไม่สบายใจ ว่าหมอไม่อธิบายภาพเอ็กซเรย์ ต้องเข้าใจนะครับ หมอไม่อธิบายภาพเอ็กซเรย์เนี่ย มันอธิบายไม่ได้ แม้กว่าเราจะเรียนเอ็กซเรย์จบเล่มหนึ่งจบคอร์สหนึ่งจบตำราหนึ่งแค่อวัยวะเดียวเนี่ยมันก็ใช้เวลา และเราไม่ใช่หมอครับ เราจะไปอธิบายภาพเอ็กซเรย์กระบังลมคืออะไรนะฮะหัวใจเส้นเลือดใหญ่คืออะไรเส้นเลือดเล็กคืออะไร นะฮะไขปลาร้า ขั้วปอดมันอธิบายไม่ได้ครับเพราะมันเป็นศัพท์ทางการแพทย์ แต่ต่อให้เราทำ ใช้ศัพท์บ้านๆแล้วมันก็อธิบายไม่ได้ครับเพราะว่านี่ไม่ใช่บริบทของเรา ที่เราจะต้องรู้เราจะต้องรู้เพียงแค่ ภาพเอ็กซเรย์ปกติหรือไม่ จุดซ่อนเร้นปกติหรือไม่ มีร่องรอยอะไรที่ อธิบายหรือตอกย้ำความกังวลเราไหมเช่นมะเร็งติดเชื้ออะไรก็ว่ากันไปแค่นั้นครับ แต่ถ้าให้ต้องอธิบายภาพเอ็กซเรย์เนี่ย นี่คือลำบาก มันไม่ใช่มันผิดบริบท แล้วมันไม่จบอธิบายแค่ไหนก็ไม่ได้ นี่ต้องเข้าใจนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจว่าหมอไม่อธิบายหมอไม่อธิบายภาพเอ็กซเรย์ ก็ผมก็จะได้ยินคนไข้พูดอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่องผมก็อาจจะเป็นก็ได้แต่ผมก็เวลาได้รับการปรึกษาคนไข้ก็จะพูดไงหมอไม่เห็นอธิบายภาพเอ็กซเรย์เลย นะครับ โอเคอันนี้ตัวอย่างที่หนึ่ง ก็จะเห็นว่าเป็นไงครับ เห็นว่าคนไข้เนี่ยถึงแม้มาหาหมอแล้ว ได้รับการตรวจแล้ว ได้รับยากลับบ้านแล้วแต่ ยังรู้สึกป่วยอยู่เพราะอะไรครับเพราะเขาอ่านมาเยอะ พอเขาอ่านมาเยอะเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือ เขาจะต้องสนองความเชื่อเขาก่อนเขาได้ปลูกความฝังหรือความเชื่อไปแล้ว จนกว่ามีเหตุผลที่จะเอาชนะความคิดเขาหรือความกังวลเขาได้เนี่ยเพียงพอเนี่ยเขาถึงจะหยุดไม่งั้นเขาหยุดไม่ได้แล้วก็เป็นจิตวิทยามนุษย์นะครับมันหยุดไม่ได้อยู่แล้วครับ เมื่อเรา ติด ปมกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้คำตอบเนี่ยมันไม่จบ มันไม่จบ นำไปสู่ประเด็นต่อไปคือ แล้วปัญหามันอยู่ที่อะไรปัญหามันอยู่ที่นี่ครับ การอ่านเป็นเรื่องที่ดี แต่ ผมย้ำเหมือนทุกๆครั้งที่ผมเคยคุย เราควรจะอ่านหลังจากที่แพทย์สรุปให้เราแล้ว อันนี้ส่วนใหญ่นะครับ เพราะอะไรครับเพราะเวลาเราป่วยเนี่ยไอ้ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ได้ต่อ story เราหรอกครับ หรือผมใช้ภาษาทางการแพทย์คือเขาไม่ได้ซักประวัติทางการแพทย์ ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับการซักประวัตินะครับการให้ประวัติ ผมได้สรุปไว้ประมาณคลิปต้นๆนะครับ อันนี้สำคัญประวัติคือหัวใจเลยครับ Google หรือว่าอินเทอร์เน็ตเขาไม่ได้รวบรวมหรอกครับว่าเราไอเรื้อรังเนี่ย เขาไม่ได้ถามหรอกว่าไอมานานแค่ไหน ไอตอนเช้าไอกลางคืนไอเสมหะไอแห้งเสมหะปนเลือดมีไหม ไอมีกรดไหลย้อนไหมมีน้ำมูกไหมมีคัดจมูกไหม Google เขาไม่ได้ถามพวกนี้ มันไม่ได้มีอัลกอริทึมที่จะมาต่อกันได้ กินยาแบบไหนแล้วดีขึ้นทำอะไรแล้วดีขึ้นทำอะไรแล้วแย่ลง Google ไม่ได้เช็คเรื่องพวกนี้ครับ เขาแค่จะให้ข้อมูลว่า10โรคหรือ6โรคหรือ8โรค ที่มีคืออะไรแค่นั้น ให้เราเห็นภาพ และแพทย์ จะเป็นคนช่วยคุณเอง แต่พอเราไปเสพเนี่ยเราก็จะจับเฉพาะประเด็นที่เรากังวลมาก จับเฉพาะบางโรคดังนั้นส่วนตัวนะครับผมยังไม่ค่อยแนะนำให้อ่านเมื่อเราป่วย ปรึกษาหมอดีกว่า นะครับ ให้เขาดูเขาสงสัยอะไรเขาวินิจฉัยเขารักษาแล้วถามเขาว่าเราควรจะกลับไปอ่านอะไรนั่นดีกว่าครับ ใช่ไหมครับดีกว่าเราไปเริ่มอ่านมาก่อน คนไข้ตัวอย่างคนที่2คนนี้มารักษาด้วยเรื่องไอเรื้อรังเหมือนกันแต่ว่าเป็นเนื่องมาจากภูมิแพ้หลอดลม นะครับ ก็หลังจากรักษาเสร็จปุ๊บ มีบางครั้งดีบ้างก็จะหยุดยาพอกลับมาเป็นใหม่ ก็จะกลับมาเริ่มเหมือนเดิมหมอครับ ผมควรจะต้องไปส่องกล้องใหญ่ไหมครับดูว่าเป็นมะเร็ง ซึ่งเคยทำไปแล้วทำให้หมดแล้ว ก็ ผมจะต้องดูไหมครับว่ามันเป็นจากกระดูกคดไหมผมจะต้องดูไหมครับว่ามันเป็นริดสีดวงไหมหรือมีก้อนในจมูกหรือเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรัง นะครับซึ่งพวกนี้ทำไปหมดแล้ว นะครับ แต่ปัญหาคือพอเขาหยุดยาเขากลับมาเป็นใหม่เขาก็จะเริ่มคำถามใหม่ พอกลับมาเป็นใหม่เขาไปเริ่มอ่านอีกรอบว่าทำไมรักษาไม่หาย เห็นไหมครับ ไอเรื้อรังหรือภูมิแพ้รักษาไม่หาย เขาก็จะไปอ่านเขาก็จะเจออีกกลุ่มโรคหนึ่งเขาก็จะไฮไลท์มาหมอครับผมเป็นพวกนี้ได้ไหม1 2 3 4ผมก็เข้าใจเขานะครับแต่ผมก็จะบอกว่าปกติพวกนี้เนี่ยเวลาเรารักษาเนี่ยเราต้องรักษาอย่างน้อย3เดือนให้เห็นผลดีๆเลยโรคเรื้อรังใช้เวลา3เดือนนะครับเร็วกว่านั้นก็ได้ช้ากว่านั้นก็ได้ แต่ทิศทางเราจะรู้เลยว่าดีขึ้นหรือไม่ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเรารักษา ตาม plan คือ3เดือนเนี่ยคุณไม่เคย complain เลย ดูจากประวัติเนี่ยคุณหายดีตลอด พอนัดห่างเพราะว่าคุณหายดีคุณก็ค่อยๆหยุดยาเอง กลับมากำเริบใหม่คุณก็มาเริ่มลืมเดิม เห็นไหมครับพออ่านมาก็จะเป็นประมาณนี้งั้นสำหรับคนไข้รายนี้ผมก็แนะนำว่า เมื่อกลับมาเป็นใหม่ จะเพิ่งอ่านปรึกษาแพทย์ก่อน นะครับ เขาซักประวัติเขาตรวจร่างกายเขาสงสัยอะไรให้เขาเขียนเราไปอ่านต่อก็ได้ครับ นะครับ โอเคไหมครับงั้นคนไข้คนนี้ก็ใช้เวลาอยู่สักพักกว่าจะให้เขาหายป่วยรู้สึกหายป่วย นะครับ สุดท้ายก็โอเคนะครับก็ส่องกล้องก็ไม่เจออะไรอีก นะครับเหมือนเดิมครับ สุดท้ายเขาก็เสียเงิน ส่องกล้องทีส่งไปทำนู่นทำนี่ทีก็ เสียเงินเป็นเงินเป็นทองเสียเวลาเห็นไหมครับ ดังนั้นเมื่อ คือความรู้เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ความรู้ ผิดบทผิดเวลาเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้โดยเฉพาะทางการแพทย์ ผมพูดเสมอว่ามันเปรียบเสมือนเข้าป่ามันกว้างมาก ถ้าเราไม่มีใครไกด์เลยก็จะลำบาก หวังว่าคงได้ประโยชน์นะครับ ดังนั้นสุดท้ายถ้าอยากจะแนะนำนะครับก็คงจะแนะนำประมาณนี้ว่ารู้เป็นเรื่องที่ดี รู้เป็นเรื่องที่ ปกป้องเราเป็น protective mechanism ดีครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าเราป่วยปรึกษาแพทย์ก่อน แล้วค่อยอ่าน นะครับ หวังว่าเราคงจะหายป่วย แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ